เรายังคงอยู่ที่นิทรรศการ Museum Mania นะครับ และนี่อยู่ในยุคสุดท้าย ซึ่งเป็นยุคที่ผมชอบมาก ๆ เพราะว่าเป็นศิลปะร่วมสมัยในปัจจุบันนะฮะ ชื่อยุคของเขาคือความหลากหลายจากโลกาภิวัตน์ร่วมสมัย และยุคแห่งดิจิทัล โอ้โห บอกเลยเห็นทั้งงานสตรีทอาร์ตทั้ง โอ้โห ภาพแบบว่า paint พ่นกราฟฟิตี้ วาดเขียน ใช้ AI หรือว่าใช้ศิลปะประยุกต์ต่างๆ มากมาย นี่เห็นในอาร์ตทอยก็เพียบนะครับ บอกเลยว่าเนี่ยเป็น ศิลปะของคนในยุคนี้อย่างแท้จริง ตั้งแต่ปี 2530 จวบจนปัจจุบันสังคมไทยได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างมากมาย เนื่องจากพลวัตทางเทคโนโลยีสังคม นวัตกรรม การเมืองเศรษฐกิจ และก็การเชื่อมโยงจากโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ พอในปี 40 เกิดเศรษฐกิจวิกฤตครั้งใหญ่ก็คือวิกฤตต้มยำกุ้ง ทำให้เกิดงาน Conceptual Art ในประเทศไทยกับเบ่งบานนะครับ กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์พูดถึงอย่างมาก และในปัจจุบันเป็นการมาถึงของ นวัตกรรมล้ำสมัย อย่างเช่นระบบอัตโนมัติจากหุ่นยนต์ อินเทอร์เน็ตที่ใช้ในทุกๆสิ่ง การชำระเงินแบบไร้การสัมผัส สกุลเงินดิจิทัล โปรแกรมเลียนแบบการโต้ตอบของมนุษย์ ปัญญาประดิษฐ์ AI Machine Learning และอีกมากมายนะฮะ เหล่านี้กลายเป็นข้อมูลแรงบันดาลใจช่องทางการเผยแพร่และช่องการตลาดที่พลิกโฉมวงการศิลปะให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และ จากที่เราเห็นเนี่ยครับมีทั้งอาร์ตทอยมีทั้งงานในสไตล์ต่างๆนะฮะ ศิลปินร่วมสมัยที่มาร่วมถ่ายทอดผลงานตรงนี้ได้แก่เทิดเกียรติหวังวัชรกุล อัธสิทธิ์ปกป้อง อังกฤษอัจฉริยะโสพล กิตินารอด อุดมแต้พานิช และนี่ โอ้โห ไอดอลผมเลยนะฮะ อเล็กเฟส พัชรพลแตงรื่น แล้วก็มีมะเดี่ยว ทันลักษ์แสงสุวรรณ พีเซเว่น พีระพงษ์ริมธำรง ลายเซนเซอร์ เกียรติอนันต์เอี่ยมจันทร์ วันดาใจมามอนรี่ นิสาสีคำดี โอ้โห ศิลปินเหล่านี้เขาใช้เทคนิคต่างๆ มากมายนะครับ น่าสนใจมาก แล้วก็เป็นที่ยอมรับในปัจจุบันนะฮะ เป็นทั้ง ศิลปะแบบ pop art art toy เป็นของเล่นนะครับ ศิลปะภาพประกอบ Illustrative Art ศิลปะดิจิทัล NFT แล้วก็โหเป็นสื่อผสมมากมายนะครับ อย่างอาร์ตทอยเนี่ยผมชอบน้องมะม่วงมาก น่ารัก โอ้โห ดูแล้วนี่ แวะมาฮะ เขาจะประมูลกันในวันที่ 22 ตุลาคมนี้เวลาบ่าย 2 โมงเป็นต้นไป River City Bangkok ถนนเจริญกรุง